ตอนที่หนึ่ง เกาหลีเกาใจ เสียงประกาศเรียกครั้งสุดท้ายจากเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินของสายการบินดังสนั่น กระตุ้นให้บุษราวิ่งหน้าตาตื่นไปยังทางออกขึ้นเครื่อง จนไปพบกับวรภาและสลิสาที่ยืนรออยู่ด้วยสีหน้ากังวล และท่าทางกระวนกระวายจนยืนไม่นิ่ง ทั้งสามรีบเข้าไปยังตัวเครื่องที่ตอนนี้ผู้โดยสารนั่งกันอยู่เต็มลำ หลายสายตามองมาจนต้องรีบมองหาที่นั่งของตัวเอง เมื่อจัดเก็บสัมภาระเรียบร้อย ก็ทรุดตัวลงนั่งบนเบาะนุ่ม พร้อมถอนหายใจออกมาอย่างแรงด้วยความโล่งอก ก่อนที่มือเรียวสวยของบุษราจะคว้าเข็มขัดนิรภัยมาใส่ พร้อมดึงสายให้กระชับ บุษราที่นั่งริมหน้าต่างหันมาบอกเพื่อนทั้งสองที่นั่งถัดออกมา รอบนี้ยังเร็วนะ ไม่ทันได้ประกาศชื่อ ใช่ ครั้งที่ไปบาหลี ชื่อนามสกุลฉันนี่ ดังไปทั้งสนามบิน สลิสาที่นั่งเบาะกลางกล่าวเสริม ขณะที่ยังหอบหายใจหนัก เออ ว่าแต่พวกแกเตรียมพาสปอร์ตเล่มเก่ามาด้วยใช่ไหม เห็นคุณองุ่นหัวหน้าทัวร์บอกว่าผู้หญิงไทยเข้าเกาหลียากมาก วรภาที่นั่งเบาะริมทางเดินหันมาถาม ฉันอ่านในเน็ตมา ช่วงโควิดเกาหลีกวาดล้างพวกผีน้อยกลับเมืองไทยหลายหมื่นคนเลยนะ แต่ก็เท่านั้น เพราะพอโควิดซา พวกแรงงานก็ยังหาทางไปทำงานกันอีก บุษราพูดพลางหยิบมือถือขึ้นมาปิดสัญญาณ ก่อนที่เครื่องบินจะทะยานขึ้นสู่น่านฟ้า นี่ก็ฟังเธอแหละเยพา เลยต้องซื้อทัวร์เนี่ย ไม่งั้นเที่ยวเองสนุกกว่าเป็นไหนๆ ฉันจะบอกตม.ว่า สวยๆแบบนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ จะไม่ไปเป็นอาจุม่าอยู่เกาหลีแน่ค่ะ สลิสาพูดพลางทำชม้อยชม้ายชายตา เรียกเสียงหัวเราะคิกคักให้ดังขึ้นเนืองๆ ก็เพราะสวยนั่นแหละ เขาถึงจะไม่ให้เข้า สงสัยกลัวจะเสียดุลโอปป้า วรภาสำทับ ด้วยงานที่ทำในตำแหน่งเลขานุการมานานตั้งแต่เรียนจบ จึงทำให้สลิสารอบคอบมากกว่าใครในกลุ่ม เธอหยิบเอกสารในซองพลาสติกส่งให้กับบุษรา แกจะอยู่ต่ออีกสิบวัน ฉันเลยทำข้อมูลแผนการเที่ยวมาเผื่อ เดี๋ยวจะมีปัญหาตอนเข้าเมือง ขอบใจนะสา บุษรารับเอกสารนั้นไว้ พลางถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนจะทอดสายตามองไปยังนอกหน้าต่างอีกครั้ง คล้ายคนกำลังคิดอะไรอยู่ ทั้งสีหน้าและแววตาของผู้พูดไม่ต่างจากคนที่อมทุกข์และแบกโลกนี้ไว้ทั้งใบ ฉันถามแกตรงๆเถอะบุตร ยุคนี้มันยุคไหนแล้ว ยังมีเรื่องคลุมถุงชนอยู่อีกหรือวะ วรภาเห็นท่าเพื่อนก็รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เธอรู้ว่าที่บุษราจำต้องอยู่ที่เกาหลีต่อโดยยังไม่กลับไทย พร้อมกันนั้น เพราะอะไร จึงเอ่ยถามขึ้น แต่ถึงอย่างนั้น บุษรายังคงเงียบ เอาแต่ถอนหายใจอยู่อย่างนั้น เอางี้ดีกว่า ระหว่างคุณภูวนาถกับคุณภูวสวัสดิ์แกชอบใครมากกว่ากัน สลิสายิงคำถามจี้จุดเพื่อนตัวเองทันที พี่นาฏก็ดีแต่เขาแก่กว่าฉันตั้งหลายปี ฉันไม่อยากมีพ่ออีกคนหรอกนะ ส่วนพี่สวัสดิ์ก็หน้าเหมือนไม้ เฮ้ย เฮ้ย ก็ดีดิ หล่อเหมือนไม้พิรัต สลิสารีบพูด หากแต่บุษราทำท่าส่ายศีรษะ พร้อมหันมาเบ้ปาก อ้าว งั้นไม้ไหนอ่ะ อย่าบอกนะ ไม้พิรมพร วรภาคิดพลางเอ่ยถามด้วยสีหน้าตกใจ นั่นยังดีกว่า อย่างนี้ แกก็จะเลือกแต่งกับพี่นาฏแน่นอนใช่ไหม สลิสาสรุปตัวเลือกที่คาดว่าเพื่อนน่าจะเลือกแน่นอน บุษราส่ายศีรษะไปมา เธอไม่อยากพูดถึงเรื่องการแต่งงานของตนเองกับคนที่เธอไม่ได้รัก มันเกินกว่าที่จะเอื้อนเอ่ยอะไรออกมาได้ ลมหายใจพลางติดขัด ราวมีอะไรกดทับอยู่กลางอก อาจเป็นเพราะน้ำตาที่เธอได้ร้องไห้มาอย่างหนัก ก่อนหน้านี้จนทำให้มันแห้งผากไป ถึงแม้จะอยากทำตามใจตัวเองมากสักเท่าไหร่ แต่ด้วยเห็นพ่อบังเกิดเกล้า ล้มทั้งยืนไปต่อหน้า หากวันนั้นท่านต้องมีอันเป็นไป ตราบาปในใจของเธอคงจะแสนสาหัส คำก่นด่าสาปแช่งจากคนทั้งโลกคงถาโถมเข้ามาหาเธออย่างหนักหน่วงกว่านี้ คำตราหน้าว่าเธอเป็นลูกทรพีกระทำปิตุฆาตคงไม่เกินจริง กอปอนกับพนักงานบนเครื่องเริ่มสาธิตการใช้อุปกรณ์ชูชีพพร้อมภาพประกอบผ่านหน้าจอทีวีด้านหน้าเบาะที่นั่ง ดึงความสนใจให้ทั้งสามสาวหยุดสนทนาหันไปฟังการสาธิตดังกล่าว หลังเครื่องบินทะยานขึ้นสู่น่านฟ้าสัญญาณรัดเข็มขัดนิรภัยสีแดงดับลงพนักงานต้อนรับจึงค่อยๆเข็นรถเข็นที่บรรจุอาหารเครื่องดื่มมาสอบถามผู้โดยสารที่นั่งอยู่ รับชาหรือกาแฟดีคะ วรภาซึ่งนั่งอยู่ริมทางเดินหันหน้าไปหาอีกสองสาวทั้งคู่ส่ายหน้าเชิงปฏิเสธเธอจึงหันกลับมาตอบพนักงานออกไป ขอน้ำเปล่าค่ะเดี๋ยวนอนไม่หลับ หลังพนักงานส่งน้ำดื่มขวดเล็กให้ก่อนจะเดินต่อไปถามคำถามเดิมกับผู้โดยสารท่านอื่นต่อ บุษราหมุนเปิดฝาน้ำดื่มพร้อมมองเส้นทางการบินในจอตรงหน้าที่นั่งไปด้วย แสดงเวลาการเดินทางอีกห้าชั่วโมงคณะทัวร์นิยมเลือกเดินทางในไฟล์ดึกใช้เวลายามค่ำคืนอยู่บนเครื่องเช้าวันต่อมาเมื่อเครื่องบินลงจอดก็จะได้เริ่มเที่ยวได้เลย ไม่นานหลังกัปตันหรี่ไฟในห้องโดยสารลง หลายคนเข้าสู่ภวังค์แห่งการหลับไหล รวมถึงเพื่อนทั้งสองของเธอด้วย สำหรับบุษรา แม้ใบหน้าจะประดับด้วยรอยยิ้ม แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ที่ยากจะบรรยาย เธอทอดสายตามองออกไปยังหน้าต่างบานเล็กของเครื่องบิน ปล่อยให้ความคิดล่องลอยกลับไปยังเหตุการณ์ที่ผ่านมา ความทรงจำที่หนักอึ้งในใจ ขัดกับภาพลักษณ์ภายนอกที่สง่างามและมั่นใจของเธอ บุษราเป็นหญิงสาวชาวไทยที่มีรูปลักษณ์โดดเด่น ด้วยส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เสริมให้เธอมีบุคลิกที่ดูสง่าเป็นเอกลักษณ์ ใบหน้ารูปไข่ได้สัดส่วน รับกับจมูกโด่งเรียวเล็ก ริมฝีปากสีชมพูธรรมชาติที่ดูอิ่มกำลังดี ทุกครั้งที่เธอยิ้ม เสน่ห์นั้นยิ่งเผยออกมาอย่างชัดเจน ดวงตาเรียวสวยแฝงแววมั่นใจ ขนตายาวช่วยเพิ่มมิติให้ใบหน้าดูละมุนอย่างมีเสน่ห์ แต่บัดนี้ความมั่นใจและความสุขในดวงตาของเธอกลับน้อยลงเรื่อยๆ หลังจากปะทะคารมอย่างรุนแรงกับมานพผู้เป็นพ่อ หลังสิ้นสุดเสียงตวาดดังลั่น จู่ๆอีกฝ่ายก็ค่อยๆล้มตัวลง มือขวาของพ่อกุมแน่นไปที่หน้าอก พร้อมกับเสียงแหบพร่าที่ขาดเป็นช่วงๆ ใบหน้าซีดเผือกราวกับขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงอย่างไรอย่างนั้น ริมฝีปากเยเกผิดรูป สะท้อนความเจ็บปวดขั้นรุนแรงที่กำลังประสบ จนกระทั่งสิ้นสติอยู่ในอ้อมกอดของเธอ ก่อนเกิดเหตุนี้ มานพได้ขอร้องแกมบังคับให้เธอแต่งงานกับบุตรชายของคุณลุงศักดิ์ชัย ผู้มีพระคุณของท่าน ที่ครั้งหนึ่งอีกฝ่ายเคยช่วยเหลือสนับสนุนเงินทุน จนได้ก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจกองถ่ายทำภาพยนตร์ และในวันที่เขาประสบความสำเร็จก็อดรำลึกถึงบุคคลที่ให้หยิบยืมเงินก้อนหนึ่งแบบไม่คิดดอกเบี้ย แถมยังไม่เคยทวงถามไม่ได้ ชายสูงวัยทั้งสองจึงนัดทานอาหารเย็น พร้อมทั้งรำลึกความหลังครั้งยังลำบากไปด้วยกัน จากการพูดคุยตามประสาคนเมาครั้งนั้น ไม่ว่าจะด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ทำให้ไม่มีสติ ยั้งคิดตริตรอง หรือความเกรงใจในบุญคุณที่ยังติดค้างในใจ ทำให้มานพตกปากรับคำที่จะยกลูกสาวของตนให้แต่งงานกับหนึ่งในลูกชายของลุงศักดิ์ชัยเสียได้ แน่นอนว่าสำหรับบุษรา มันย่อมไม่ใช่ข้อเสนอที่น่าฟัง เท่าไหร่นัก จากพ่อลูกที่แทบจะไม่มีเรื่องราวให้หมางใจ เรื่องนี้ก็กลายมาเป็นที่มาแห่งความขัดแย้ง ระหว่างเธอกับพ่อจนได้ ถึงเธอจะพยายามปฏิเสธ และอ้างเหตุผลต่างๆนานามาประกอบ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้เธอเคยพลาดตกลงปลงใจเกือบจะแต่งงานกับรุ่นพี่ที่ร่ำเรียนมาด้วยกัน หากการแต่งงานนั้นถูกยกเลิกไปกลางคันด้วยเหตุผลที่ว่าฝ่ายชายตกลงที่จะแต่งงานกับหญิงอื่นแทน ทำให้บุษราช้ำใจหนัก จนต้องขอให้มานพส่งไปเรียนต่อด้านภาษาที่เมืองนอกอยู่หนึ่งปีเพื่อรักษาแผลใจ และนั่นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เธอไม่อาจปฏิเสธคำร้องขอของมานพได้ เมื่อเธอเลือกปิดตัวเองกับไม่เปิดใจให้ใครอีกเลยนับจากนั้น การเติบโตขึ้นมาด้วยความรักและความอบอุ่นจากพ่อ แต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไป การที่เขาสั่งให้เธอแต่งงานกับคนที่เธอไม่รู้จัก มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับว่าเธอไม่ใช่ลูกสาวที่เขารักอีกต่อไป ยิ่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ท่ามกลางท้องฟ้าที่มืดมิด ที่ดาวดวงน้อยๆที่เริ่มปรากฏ หากแต่ดาวดวงนั้นก็ยังไม่สามารถให้ความสว่างที่เธอต้องการได้ ราวกับความหวังของเธอจะมืดมิดไปด้วย ความขัดแย้งภายในเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น จนรู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เธอจะเข้าใจ ความฝันที่เธอเคยมีในวัยเด็ก เริ่มจางหายไปทีละน้อย เมื่อต้องยอมรับความจริงที่ว่าสิ่งที่พ่อทำนั้นเพื่ออนาคตของเธอเอง และนั่นอาจหมายถึงบังคับให้เธอกลายเป็นคนอื่นไปโดยปริยาย การดิ้นรนในใจของบุษรามันน่าเหนื่อยหน่าย จิตใจของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้า และการตั้งคำถามเกี่ยวกับชีวิต เธอไม่ได้อยากแต่งงานแบบนี้ ไม่ได้อยากรับภาระที่ถูกมอบให้จากคนที่เธอรักและเคารพ แต่มันดูเหมือนว่าเธอไม่มีทางหนีไปจากมันได้เลย แม้ไฟในห้องโดยสารจะริบหรี่ชวนให้คล้อยหลับ ท่ามกลางค่ำคืนที่เหมาะแก่การพักผ่อน หากแต่บุษราไม่อาจข่มตาหลับได้ ทั้งสมองและจิตใจยังคงว้าวุ่น รู้สึกสับสน มีแต่คำถามที่วกวน มันยากจะยอมรับได้ว่าคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิต คนที่ตื่นมาเจอทุกเช้านั้น เป็นคนที่เธอไม่มีโอกาสเลือกเอง ในเมื่อไม่รู้จะจัดการเรื่องนี้ยังไง จึงตัดสินใจส่งข้อความหาเพื่อนสนิททั้งสอง จัดทริปด่วนเที่ยวเกาหลี ทั้งคู่รู้ว่าสิ่งที่เธอกำลังเผชิญมันยากที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะรับมือไหว จึงยอมสละวันหยุดให้เธอได้เยียวยาหัวใจ ก่อนที่จะต้องไปเผชิญหน้ากับเรื่องเลวร้ายในชีวิต สมัยเรียน วรภาได้ชื่อว่าเป็นคนที่เรียนอ่อนที่สุดในกลุ่ม แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่มีความสามารถ หากแต่เธอมักจะให้ความสำคัญกับกิจกรรมต่างๆมากกว่า ด้วยฐานะทางบ้านจัดอยู่ในระดับดี ชีวิตเธอจึงสุขสบายด้วยการอุปถัมภ์ของทางบ้าน ไม่ต้องเดือดร้อนขวนขวายหาเงินให้เหนื่อย ผิดกับสริสาที่ฐานะค่อนข้างปานกลาง แต่มีผลการเรียนดีเลิศ หลังจากเรียนจบมาเธอจึงได้เข้าทำงานในบริษัทชื่อดังในประเทศ แถมได้รับเงินเดือนหกหลัก แต่นั่นก็ต้องแลกมาด้วยชั่วโมงการทำงานที่แทบจะไม่ได้พัก และวันหยุดอันน้อยนิด ส่วนบุษรานั้นมีชีวิตวัยเด็กที่ค่อนข้างยากแค้นพอสมควร ทำให้เธอมีนิสัยมัธยัสถ์มาตั้งแต่นั้น แต่เมื่อโตขึ้นบิดาของเธอก็ร่ำรวยและมั่งคั่งขึ้นมาก ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะผลบุญที่ชอบช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก หลายครั้งท่านมักถูกรางวัลทั้งจากสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากออมสิน ชีวิตในช่วงมหาวิทยาลัยของบุษรานับว่าสุขสบาย ไม่ต้องคิดเรื่องเงินเงินทองทองให้เสียสมาธิในการเรียน เมื่อเรียนจบก็ตรงเข้าดูแลงานบริหารในบริษัทของบิดาในตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ทันที บุษราเป็นคนรักครอบครัว เธอค่อนข้างมั่นใจในตัวเองและขยัน สมัยเด็กเธอมักช่วยทางบ้านหาเงิน โดยการนำสินค้าเล็กๆน้อยๆไปขายที่โรงเรียน การพูดสำหรับเธอจึงเป็นเรื่องที่ง่ายและไม่เคอะเขิน ทักษะนี้ติดตัวเธอมาจนถึงการนำไปใช้นำเสนองานต่างๆ จนกระทั่งนำมาปรับใช้กับการทำงานในบริษัทจนชำนาญในที่สุด ผู้โดยสารต่างทยอยกันเข้าแถวแสดงเอกสารขอเข้าเมือง ในขณะที่วรภาและสลิสาผ่านไปได้ และต้องไปยืนรอบริเวณชั้นล่าง บุษรากลับถูกเชิญตัวเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของเกาหลีในห้องเย็น เล่นเอาเพื่อนๆก็แอบลุ้นตามกันเหมือนกัน ไม่นานบุษราก็เดินออกมาพร้อมเป่าปากด้วยสีหน้าโล่งอก ขอบใจมากนะสา ถ้าไม่ได้เอกสารโปรแกรมเที่ยวของเธอ ฉันคงถูกส่งกลับไทยแน่ๆ ดีแล้ว ที่นี่น่ะ ยิ่งเห็นว่ามาจากไทย ถ้าอะไรไม่ชัดเจนก็ยิ่งแย่ สาลิสาตบไหล่เพื่อนอย่างยินดี ไม่งั้นคงจะต้องถูกส่งกลับ เผชิญเรื่องร้ายๆ ก่อนที่ยังไม่ได้ปลดปล่อยแน่ แล้วเขาพูดภาษาอะไรกับแก ฉันว่าภาษาอังกฤษของที่นี่ฟังแล้วเวียนหัวชะมัด ข้างในมีเจ้าหน้าที่คนไทยน่ะ เลยง่ายหน่อย ขณะทัวร์นี้มีผู้ร่วมเดินทางประมาณ หกสิบ ท่าน หลังจากผ่านตรวจคนเข้าเมืองและรับกระเป๋าที่สายพานแล้ว กลับเหลือผู้ร่วมเดินทางเพียงครึ่งเดียว โดยปริยาย อย่างที่ทราบกันดีว่าการหลบหนีเข้าเมืองนั้นจะสำเร็จง่ายกว่า ก็ต้องมากับคณะทัวร์ ชาลิสาหัวหน้าทัวร์จากไทย แจ้งให้ลูกทัวร์ไปเปลี่ยนชุด ล้างหน้า แปรงฟัน แต่งหน้า ทำผมให้เรียบร้อย และมารวมกลุ่มพร้อมกันอีกครั้งในครึ่งชั่วโมง หลังจากลูกทัวร์จัดการตัวเองกันเสร็จสรรพ ก็ทยอยลากกระเป๋าไปขึ้นรถบัสที่จอดรออยู่ที่ลานจอดรถ มีพนักงานหนุ่มสองคนกำลังยืนเตรียมพร้อมช่วยกันลำเลียงกระเป๋าทั้งสามสิบใบขึ้นรถ วรภาเป็นคนดูแลเรื่องกระเป๋าให้สาลิสาและบุษราขึ้นไปจองที่นั่งบนรถบัสกันก่อน ใช้เวลาไม่นานลูกทัวร์ก็ขึ้นรถกันครบ โดยมีหนุ่มเกาหลีหน้ามน ผิวขาวนวลผ่อง ผู้ช่วยยกกระเป๋าขึ้นรถเมื่อครู่ ก้าวขึ้นรถตามมาด้วย เขาเดินนับจำนวนผู้โดยสารเป็นภาษาเกาหลี เสียงทุ้มแผ่วเบาแทบจะกลืนไปกับบรรยากาศรอบข้าง แต่สิ่งที่สะดุดตากลับเป็นใบหน้าหล่อเหลาที่ได้สัดส่วน รับกับคิ้วคมเข้มชัดเจน พร้อมกับรูปร่างสูงสง่าเกือบร้อยเก้าสิบเซนติเมตร ที่สะกดทุกสายตาโดยไม่รู้ตัว บุษราแอบลอบมองเจ้าของดวงตาสีน้ำตาลเข้ม แฝงแววอบอุ่นและมั่นใจ สื่อถึงความจริงใจและความเป็นมิตรได้อย่างน่าประหลาด คิ้วหนาได้รูป ช่วยเพิ่มมิติให้ใบหน้า ดูสุขุมและมีเสน่ห์ในทุกมุมมอง ผมสีน้ำตาลที่จัดทรงดูเรียบง่ายแต่ก็เนียบพอดี เสริมให้บุคลิกของเขาดูลงตัวอย่างเป็นธรรมชาติ ผิวขาวเนียนละเอียด แสดงให้เห็นถึงสุขภาพที่ดีอย่างเห็นได้ชัด ริมฝีปากสีชมพูอ่อนได้รูป เพิ่มเสน่ห์ให้กับใบหน้ายิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเขายิ้ม รอยยิ้มนั้นเผยความอบอุ่นที่ยากจะละสายตา รูปร่างสูงโปร่งและสมส่วน ไหล่กว้าง ลำตัวตั้งตรง และกล้ามเนื้อที่ดูพอดี บ่งบอกถึงการดูแลตัวเองอย่างดี มือเรียวยาว นิ้วมือสะอาดและเรียบเนียน ชวนให้สัมผัสได้ถึงความใส่ใจและความประณีตในบุคลิกของเขา การแต่งตัวของเขาเน้นความเรียบง่ายแต่ดูดี เสื้อเชิ้ตสีขาวพอดีตัว กางเกงยีน สีฟ้าคลาสสิก และรองเท้าผ้าใบสีขาวที่สะอาดสะอ้าน บ่งบอกถึงความใส่ใจในรายละเอียด แม้เน้นความสบายใจในการทำงาน แต่ก็ยังดูหรูหราอย่างมีรสนิยม ทุกท่วงท่าการเคลื่อนไหวของเขาดูสง่างามและผ่อนคลาย ไม่ว่าเขาจะยืนอยู่ที่ใด บรรยากาศรอบตัวดูเหมือนจะสว่างไสวขึ้นอย่างน่าประหลาด พลังออร่าที่แผ่ออกมาจากรูปลักษณ์และบุคลิกทำให้เขาดูโดดเด่น สะดุดตา แต่กลับไม่รู้สึกถึงความเย่อหยิ่งแม้แต่น้อย ตรงกันข้าม ความอบอุ่นและความเป็นกันเองที่ซ่อนอยู่ในตัวเขา กลับทำให้ทุกคนรู้สึกเข้าถึงง่าย อย่างน่าประทับใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชายหนุ่มกล่าวนับจำนวน ขณะเดินผ่านที่นั่งของสามสาว หากไม่เป็นการเข้าข้างตัวเองจนเกินไป ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่มกิมจิรายนี้จะโปรยยิ้มหวานให้พวกหล่อนเป็นพิเศษ หล่อว่ะ หน้าเหมือนดาราเลยแก วรภาที่นั่งริมทางเดินหันไปพูดกับเซลิสารวมถึงบุษราที่นั่งคนเดียวที่เบาะถัดไปด้วย ศัลยกรรมทั้งนั้นแหละ ประเทศนี้ หล่อด้วยมีดหมอ สลิสาเสริม เออ จริงสิ แกแต่งงานแล้วก็ชวนพี่ไม้มาโมหน้าที่เกาหลีสิ รับรอง หล่อตามสเปคที่แกอยากได้แน่ เอาแบบพระเอกซีรีส์หรือนักร้องดังๆเลยก็ได้ วรภาร่ายาวถึงชื่อดาราชายระดับแนวหน้าของเกาหลีที่ตัวเองชอบ เพื่อบุษราจะจิ้มเลือกเอาสักคน เป็นแบบให้ว่าที่สามีในอนาคตมาทำศัลยกรรม อีกฝ่ายฟังไปก็ส่ายศีรษะให้กับความพูดไปเรื่อยของเพื่อน ชาลิสาหัวหน้าทัวร์ประกาศแนะนำคนขับรถ ชื่อชเวกิมยอง หรือคนเกาหลีมักเรียกตำแหน่งนี้ว่าคีซานิม พร้อมแนะนำเด็กหนุ่มที่ติดรถมาด้วย ชื่อคิมโซมุน เขาจะทำหน้าที่เป็นไกด์ท้องถิ่น ผู้ช่วยดูแลลูกทัวร์ติดต่อซื้อบัตรเข้าชมสถานที่ต่างๆ ประเทศเกาหลีมีกฎสำหรับคณะทัวร์จากต่างประเทศว่าจะต้องมีไกด์ท้องถิ่น หรือ local guide ซึ่งเป็นคนสัญชาติเกาหลีที่จะต้องมีประจำรถอย่างน้อยคันละหนึ่งคน ซึ่งถ้าไม่มีและเจ้าหน้าที่ตรวจพบ บริษัททัวร์นั้นจะถูกยึดใบอนุญาตทันที ด้วยเหตุนี้ทุกบัสของนักท่องเที่ยวก็จะมีไกด์ชาวเกาหลีเดินทางไปด้วยทุกคัน นอกจากตอกย้ำความเป็นชาตินิยมแล้วก็นับว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลเกาหลีที่ส่งเสริมให้นักศึกษามีรายได้ระหว่างเรียนในระดับมหาวิทยาลัยไปอีกทางด้วย ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแรกคือเกาะนามิ ตลอดทางบรรยากาศบนรถเงียบสนิท เพราะผู้โดยสารทั้งหมดพากันนอนหลับพักผ่อน หลังจากที่หลายคนตาสว่างบนเครื่องบิน ก่อนที่รถบัสจะแล่นมาถึงท่าเรือ ผู้โดยสารทุกคนสะดุ้งตื่นด้วยเสียงบรรยายประวัติสั้นๆของเกาะนามิ อันโด่งดังมาจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง เพลงรักในลมหนาว Winter Sonata จนทำให้ที่นี่ถูกขนานนามว่าเป็นเกาะแห่งความรัก องุ่นขอนัดหมายนะคะ หลังจากลงเรือข้ามฟากแล้ว เราจะรวมกันถ่ายรูปหมู่ที่ป้ายทางเข้าและจุดเช็คอินที่สำคัญของเกาะนามิ คือบริเวณรูปปั้นเบยองจุน และชเวจีอู พระเอกนางเอกบนเกาะนี้ องุ่นจะให้น้องคิมโซมุนไปรอเก็บภาพบริเวณนั้นนะคะ ชาลิสาหัวหน้าทัวร์แนะนำและนัดหมายกำหนดการให้ลูกทัวร์ทราบอย่างชัดเจน รวมถึงย้ำว่าเวลาของเกาหลีนั้นเร็วกว่าไทยอยู่สองชั่วโมง ก่อนปล่อยลงจากรถบัสไปเหมือนผึ้งแตกรังก็ไม่ปาน บรรยากาศของเกาะนามิในช่วงปลายเดือนตุลาคม ถือเป็นช่วงไฮซีซั่น ผู้คนแห่แหนมาชมใบไม้ทั่วทั้งเกาะที่เปลี่ยนสี ประปรายไปด้วยสีแดง สีส้ม สวยงามสมชื่อเกาะแห่งความรัก นอกจากต้นไม้ที่เรียงรายสองข้างทางสวย เหมาะแก่การถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึก หรือเอาไว้โพสต์อวดในโซเชียลมีเดียแล้ว ด้วยอากาศที่ค่อนข้างเย็น ทำให้หลายคนต้องหยิบเสื้อกันหนาวบางๆ มาสวมใส่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย บริเวณป้ายทางเข้าของเกาะนามินั้นเป็นจุดรวม ถ่ายภาพแรก ซึ่งมีภาพธงชาติและภาษาต่างๆ หนึ่งในนั้นก็มีภาษาไทยเขียนว่า สวัสดีครับ ตามด้วยภาพธงชาติไทยไว้ต้อนรับ หนึ่ง สอง สาม เสียงนับหนึ่ง สอง สาม เป็นภาษาเกาหลี สัญญาณจากคิมโซมุน พ่อหนุ่มไกด์ท้องถิ่นที่ได้เปลี่ยนมาเป็นช่างภาพ กำลังกดชัตเตอร์รัวๆ เก็บภาพผู้ร่วมเดินทางในคณะทั้งหมด ขอบคุณครับ ชายหนุ่มเอื้อนเอ่ยคำขอบคุณอย่างเป็นทางการ ก่อนโค้งคำนับ เป็นสัญญาณว่าเขาถ่ายภาพเสร็จแล้วเรียบร้อย ทางฝั่งสามสาวเดินเล่นกันไปเรื่อยๆ จนไปหยุดถ่ายรูปกันที่อุโมงค์ต้นแปะก๊วย ซึ่งสองข้างขนาบด้วยต้นแปะก๊วยเป็นแนว นอกจากแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาแล้ว ใบแปะก๊วยสีเขียวสะพรั่ง อยู่บนต้นดูสบายตา ส่วนใบสีเหลืองก็ร่วงหล่นบนพื้น ทำให้ฉากหลังของการถ่ายภาพ สวยงามราวกับภาพวาดในเทพนิยายไม่มีผิด ด้านหนุ่มคิมโซมุน เดินไล่ถ่ายภาพคณะลูกทัวร์กลุ่มใหญ่ เขาทำงานอย่างขยันขันแข็งทีเดียว ขณะที่เขากำลังจะเดินไปที่จุดต่อไป วรภาเห็นเข้าจึงโบกมือเรียกให้มาช่วยถ่ายรูปให้พวกเธอบ้าง Mister Kim, could you take photos for us, please? เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มเดินเข้ามาหา หากแต่ยังทำหน้าราวกับไม่เข้าใจสิ่งที่พวกเธอต้องการ บุษราก็เลยพูดขึ้นมาว่า เขาคงไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรอก คนที่นี่เขาไม่ค่อยเรียนภาษาอื่นเท่าไหร่ ชาตินิยมน่ะ วรภาจึงเปลี่ยนใช้ภาษากายแทน โดยชี้ไปที่กล้องสีดำตัวใหญ่ที่ห้อยคออยู่ในคอชายหนุ่ม ถ่ายรูป เขาตอบกลับ พร้อมยกกล้องขึ้นถามอย่างสงสัย สามสาวจึงพยักหน้ารับเข้าใจ เมื่อถ่ายรูปเสร็จ พวกเธอจึงสอนภาษาไทยให้เขาบ้าง ถ่ายรูป ภาษาของคุณ ซาจิน โอเค นอกจากปากที่พูดแล้ว มือไม้ยังต้องออกท่าทางประกอบความเข้าใจอีกทางหนึ่ง ถ่ายรูป อ๋อ ครับ เออ นั่นแหละ เก่งนะเนี่ย หล่อด้วย วรภาชมพ่อหนุ่มคิม พลางยิ้มให้ จนอีกฝ่ายถึงกับหน้าแดง ยิ้มเขินราวกับเข้าใจภาษาไทยอย่างนั้น เมื่อคล้อยหลังจากชายหนุ่มวรภาพูดถึงหนุ่มคิมด้วยท่าทีสนอกสนใจ ฉันว่าไอ้หนุ่มเนี่ยเข้าใจภาษาไทยแน่เลย คนเราถ้าฟังไม่ออกก็ไม่น่าจะยิ้มได้ถูกจังหวะขนาดนั้น ที่เห็นจะไม่เหมือนเกาหลีก็มีตาสองชั้น ดูใจเย็นแล้วก็ให้เกียรติผู้หญิง สลิสาจับสังเกตได้บ้าง ก่อนเดินทางเธอได้ศึกษานิสัยของผู้ชายเกาหลีที่มีลงไว้ในอินเทอร์เน็ต ว่าผู้ชายเกาหลีจะมีลักษณะจำพวกอีโก้สูง ชอบมองว่าตนเองเหนือกว่าผู้หญิงและมีอารมณ์รุนแรง ถ้าเขาทำทัวร์คนไทยบ่อยๆ โอกาสที่จะฟังบางคำรู้เรื่องก็ไม่แปลกนี่ คำว่าหล่อ เก่ง อะไรแบบนี้จำไม่ยากหรอก ก็มีตั้งหลายทีที่เขาทำหน้างง บุษราตัดบท เมื่อเธอเองก็เห็นหนุ่มคิมมีอากัปกิริยาเหมือนชาวต่างชาติทั่วไป ไม่ได้ดูแตกต่าง อย่างที่เพื่อนทั้งสองคนของเธอตั้งข้อสังเกต เมื่อถ่ายรูปรวมที่รูปปั้นของเบยองจุน แล้วก็เป็นเวลาอิสระ ชาลิสานัดเวลาขึ้นรถก่อนจะแยกตัวไป วรภาชวนเพื่อนๆไปถ่ายรูปเล่นกันต่อ ตามแนวทิวสนที่ตั้งตระหง่านอยู่ด้านซ้ายของรูปปั้นเบยองจุน ตอนนี้ใบสนทั้งต้นเปลี่ยนเป็นสีส้มอมแดง นับเป็นภาพที่หาชมได้เพียงฤดูกาลนี้เท่านั้น บุษราเดินเที่ยวกับเพื่อนๆ ซื้อของจากร้านของฝากใกล้ๆ ตามที่ชาลิสาให้ข้อมูลไว้ เมื่อสังเกตว่าใกล้เวลานัดหมาย จึงขอปลีกตัวเดินไปเข้าห้องน้ำ ขณะเดินกลับ ก็บังเอิญเห็นคิมโซมุน เดินปรี่เข้ามาพร้อมแก้วกาแฟในมือ Coffee กาแฟ สำเนียงพูดอังกฤษที่ออกไปทางเกาหลี ฟังดูแปลงๆพิกล ทำเอาบุษราไม่คุ้นชิน ฟังแล้วก็ต้องตั้งสติอยู่สักพักหนึ่ง ถึงจะแปลออก ให้ฉันหรอ เธอพูดพลางชี้เข้าหาตัวเอง มองแก้วกาแฟแล้วก็สลับมองหน้าหนุ่มเกาหลี ครับ เขาตอบพร้อมกับอมยิ้มอย่างเป็นกันเองด้วยภาษาเกาหลีที่ใช้ในการตอบรับ หากเทียบกับภาษาไทยจะแปลว่า ครับ หรือค่ะ Thank you บุษราตอบรับสั้นๆ ก่อนรับแก้วกาแฟอุ่นๆจากมือของชายหนุ่ม ที่ดูหน้าตาแล้วคงจะเด็กกว่าเธอ หากแต่แก้วกาแฟนั้นเล็กมาก จนมือของทั้งสองสัมผัสกันเล็กน้อย แต่มากพอให้บุษรารู้สึกวูบวาบขึ้นมา จนรู้สึกร้อนบนใบหน้า เธอสบตาของชายหนุ่มต่างชาติที่เพิ่งเจอกันอีกครั้ง บรรยากาศกระอักกระอ่วน แต่กลับรู้สึกดีอย่างประหลาด อย่ามองแบบนั้น ฉันไม่อยากกินกิมจิ เธอโพล่งออกไปด้วยภาษาไทย เพราะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่เข้าใจแน่ วินาทีแรกที่ได้เห็นรอยยิ้มของคิมโซมุน วินาทีนั้น เธอพลันลืมเรื่องหนักอึ้งของตัวเองไปในทันที อะไรกันจ๊ะ มาเข้าห้องน้ำหรือมาแอ๊วหนุ่ม วรภาที่เดินมาเห็นทั้งสองยิ้มกรุ้มกริ่มให้กัน ถึงเอ่ยทักขึ้น คิมโซมุนโค้งศีรษะ ปลีกตัวออกไป พร้อมกับหันไปยกถาดกาแฟเสิร์ฟลูกทัวร์ที่เริ่มทยอยกันเข้ามา จึงทำให้บุษรารู้ตัวว่า เธอไม่ได้เป็นคนเดียวที่ได้กาแฟแก้วนั้นจากเขา เล่นเอาต้องถอนหายใจออกมาอย่างแอบผิดหวังเล็กๆ ฉันคิดว่าฉันจะได้กาแฟคนเดียวซะอีก เธอจึงลอบยิ้มกับวรภาอย่างเขินอาย เพราะเข้าใจผิด ชอบใช่ไหม วรภากระแสะถาม สะกิดเพื่อนที่ยังคงอมยิ้มไม่หยุด ก็หล่อดี เสียดาย คุยกันไม่รู้เรื่อง บุตร ถ้าแกอยากทำอะไรก็ทำซะตอนนี้ กลับไทยไปแล้ว ชีวิตแกมันจะไม่ได้เป็นของแกอีกแล้วนะ สลิสาเตือนสติเพื่อน เธอรู้ว่าบุษราเจอเรื่องหนักมามาก คงจะดีถ้าเพื่อนได้ทำตามใจได้บ้าง หลังเห็นรอยยิ้มที่เพื่อนมีให้กับหนุ่มคิมโซมุน ก็ใจชื้นขึ้นมา บุษราเพียงพยักหน้ารับเล็กน้อย ก่อนทั้งหมดจะเดินขึ้นรถบัสไป